สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung A51 นะคะ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ
ลองดูสักแป๊บหนึ่งว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะถ้ามันขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามัน
แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป
เดี๋ยวเอาสายตัวนี้ไปเลยนะเดี๋ยวเอาสายตัวนั้นคืนแล้วเอาตัวนี้ไปเลยไม่เกะกะ
ตัวนี้ที่เห็นเป็นคลื่นๆนะคะ จะเป็นเฉพาะในวิดีโอนะคะ
เพราะว่าตามปกติแล้ว
แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะ
ไม่เกิน 2 นาทีจะขึ้นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับนะ
ค่ะก็ถ้าทำตกก็แค่โทรถามถึง
เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัส
นั่งได้ไหมลองนั่งดู <laughs> เออโอเค
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้มันจะไม่ได้อยู่ในประกันถ้าเกิดว่า ลูกค้าทำโดยที่ว่ามันไม่ได้แจ้ง
สรุปอันนี้คืออะไร
เนี่ยมันให้โทรไปบอกว่ามันมีแบตรวมด้วย
โอเคโทรยัง
ยังไม่ได้โทร
แล้วใบรับซ่อมเปลี่ยนแบตเขียนยัง
ซ่อมมือถือใช่หรือเปล่า
อันนี้เห็นยังไม่เขียนจะได้เขียน
ยัง ก็ให้อีทเขียน3 อันหนูเขียนราคาไว้แล้ว
มันไม่เขียนแล้ว
แล้วอีกเขียนอันนี้ยัง 109 219แบตเขียนยัง
เอ้ยแบตยังไม่ได้เขียน
เขียนรอไว้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนแบต
ต้องมาทำอยู่หรือเปล่า
น่าจะใช่ ก็ให้เขาเข้ามาแล้วกันแล้วเมื่อกี้ใครโทรมาเคมเหรอ
เออ เขาทำตกเองก็เลยบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในประกันนะคะถ้าทำตกเอง
อืม
แล้วก็สัมผัสไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วคุยรู้เรื่องไหม
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่เข้ามาข้างในได้เลยค่ะ
เธอหยิบกล่องนี้ไปให้
สวัสดีครับ
อยู่นี่ค่ะ
โอเค หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่
บันไดก็มีนะ
Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ